สวัสดีท่านผู้ชมครับ พบกับผมครับอาจารย์ชลชรัสแฟชั่น Astrology นะครับพร้อมกับข้อมูลดีๆที่จะมาบอกเล่ากันนะครับ เทปนี้นะครับผมพูดในเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะครับก็เช่นเคยครับสำหรับเดือนนี้ครับผมก็จะมา ดูให้นะครับว่าสีใดครับเป็นสีที่ดึงดูดความสำเร็จเข้าหาเรานะครับสีถือว่าเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลมากมายนักนะครับสำหรับเรานะครับการแต่งกายนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายอ c เซสซอรี่ต่างๆที่ใช้ในการประดับตกแต่งร่างกายให้ดูดีนะครับสีนั้นมีความสำคัญมากครับแล้วสำหรับในเดือนสิงหาคมนี้ครับก็จะมาดูกันครับว่า ท่านที่ต้องการความสำเร็จเรื่องอะไรนะครับต้องใช้สีไหนที่จะดึงดูดความสำเร็จเรื่องนั้นเข้าหาเรานะครับสำหรับในเดือนสิงหาคมนี้นะครับเราไปดูกันเลยครับว่า สีใดนะครับดึงดูดความสำเร็จเรื่องใดนะครับแต่ผมมีเทคนิค ที่จะบอกให้ท่านทราบนิดนึงก่อนนะครับว่า ถ้าท่านเลือกใช้สีนั้นนะครับเพื่อดึงดูดความสำเร็จเรื่องนั้นนะครับอยากให้ท่าน เลือกเพียงแค่สีเดียวนะครับความสำเร็จเพียงข้อเดียวที่ท่านต้องการสูงสุดในเดือนนี้นะครับแล้วก็เลือกสีนั้นเพื่อดึงดูดความสำเร็จเรื่องนั้นนะครับเข้าหาตัวนะครับสวมใส่อ c เซสซอรี่หรือแต่งกายที่มีสีนั้นๆนะครับติดตัว ยี่สิบเอ็ด วันต่อเนื่องกันนะครับเพื่อดึงดูดความสำเร็จเรื่องนั้นครับทีนี้เราไปดูกันเลยครับว่า สีที่ดึงดูดความสำเร็จให้กับท่านนะครับเป็นสีใดนะครับสำหรับเดือนสิงหาคมนี้ครับ เอาล่ะครับสำหรับท่านที่ต้องการความสำเร็จในเรื่องของชื่อเสียงอำนาจการปกครองแล้วก็ความเกรงใจจากผู้อื่นนะครับแนะนำครับว่าเทพเจ้าแห่งความสำเร็จสถิตอยู่ที่อสิเรสะนะครับท่านควรสวมใส่ เครื่องประดับแล้วก็เครื่องแต่งกายนะครับที่มีสีฟ้าเป็นหลักครับผม สำหรับท่านที่ต้องการความสำเร็จในเรื่องของกระแสเงินสดความรักความหวังและกำลังใจนะครับเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับสถิตอยู่ที่จิตราครับควรสวมใส่เครื่องประดับและเครื่องแต่งกายนะครับที่มีสีชมพูเป็นหลักครับ ครับสำหรับท่านที่ต้องการความสำเร็จในเรื่องของการเติบโตในหน้าที่การงานครับแล้วก็สุขภาพที่แข็งแรงครับ ในเดือนนี้นะครับเทพเจ้าแห่งความสำเร็จสถิตอยู่ที่อนุราชครับควรสวมใส่เครื่องประดับและเครื่องแต่งกายที่มีสีเขียวครับ สำหรับท่านที่ต้องการความสำเร็จในเรื่องของการเจรจาการค้าขายนะครับและก็การเข้าสังคมพบปะผู้คนจำนวนมากได้เป็นอย่างดีนะครับเทพเจ้าแห่งความสำเร็จในเดือนนี้นะครับสถิตอยู่ที่บูรพผลคุนีครับเครื่องประดับและเครื่องแต่งกายควรเลือกใช้สีม่วงนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการความสำเร็จในเรื่องของการเรียนรู้นะครับการคิดอ่านการคิดคำนวณมากๆนะครับในเดือนนี้ครับเทพเจ้าแห่งความสำเร็จสถิตอยู่ที่อุตรพผลคุนีนะครับเครื่องประดับและเครื่องแต่งกายนะครับควรเลือกใช้สีฟ้าเป็นหลักครับ สำหรับท่านที่ต้องการความสำเร็จในเรื่องของความมั่นใจในตัวเองนะครับต้องการความมั่นใจอย่างสูงเลยในเดือนนี้นะครับและก็ต้องการเงินก้อนครับ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จสถิตอยู่ที่มาคะครับเครื่องประดับและเครื่องแต่งกายครับควรเลือกใช้ สีชมพูเป็นหลักนะครับ และในเดือนนี้นะครับ ท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่รู้สึกว่าเอ๊ะฉันเนี่ยผ่านอารมณ์ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอุปสรรคอะไรต่างๆมามากมายและเดือนนี้ฉันอยากจะพักผ่อนครับต้องการที่จะฟื้นฟูร่างกายบำบัดร่างกายให้สุขภาพฟื้นฟูให้ดีขึ้นมานะครับ และก็เทพเจ้าในเรื่องนี้นะครับเทพเจ้าแห่งความสำเร็จในเรื่องนี้สถิตอยู่ที่อนุราชครับควรเลือกใช้เครื่องประดับหรือเครื่องแต่งกายครับที่มีสีส้มหรือสีน้ำตาลเป็นหลักครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะครับที่คิดว่าในเดือนนี้ครับต้องการเค้นความคิดความสามารถตัวเองในเรื่องของการแก้ไขปัญหาการวางแผนกลยุทธ์ทางการตลาดนะครับการค้าการขายระหว่างประเทศติดต่อกับชาวต่างชาติครับ แนะนำครับว่าเทพเจ้าแห่งความสำเร็จในเรื่องนี้ครับสถิตอยู่ที่บุรพผลคุนีครับควรเลือกใช้เครื่องประดับหรือเครื่องแต่งกายที่มีสีม่วงเป็นหลักนะครับ ในเดือนนี้ครับท่านผู้ชมท่านไหนที่ต้องการความสำเร็จในเรื่องของการได้รับการสนับสนุนจากผู้อื่นนะครับโอกาสใหม่ๆอยากได้โอกาสใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตครับเทพเจ้าแห่งความสำเร็จในเรื่องนี้ครับสถิตอยู่ที่สัตตพิสัตครับ ท่านควรเลือกใช้เครื่องประดับหรือว่าเครื่องแต่งกายครับที่มีสีส้มหรือสีน้ำตาลเป็นหลักครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเงื่อนไขแห่งความสำเร็จทั้งเก้าประการครับ ท่านที่ต้องการความสำเร็จเรื่องใดก็เลือกสีให้ตรงกับความสำเร็จที่ท่านต้องการนะครับ บางสีครับอาจส่งเสริมเรื่องของความสำเร็จได้มากกว่าหนึ่งเรื่องครับไม่เป็นไรครับเราดูที่วัตถุประสงค์ที่เราต้องการเป็นหลักครับและไปเลือกว่าสีใดครับที่จะส่งเสริมความสำเร็จเรื่องนั้นนะครับ สำหรับ ท่านผู้ชมที่ไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับเราจะมีข้อมูลแบบนี้มาให้ท่านตลอดครับกด subscribe หรือว่ากดติดตามนะครับก็จะทำให้ท่านไม่พลาดทุกๆข้อมูลจากชลชรัสครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ